สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาพูดถึงโปรแกรมสำหรับการวิเคราะห์ข้อมูลทางสถิติ เอส พี เอส เอส ในหัวข้อการวิเคราะห์ความแปรปรวนแบบจำลองทางเดียวหรือ One Way ANOVA ลองจินตนาการว่าเรามีข้อมูลหลายกลุ่มเช่น คะแนนสอบของห้องเรียน สาม ห้อง หรือผลผลิตจากปุ๋ย สาม สูตร เราอาจสงสัยว่าค่าเฉลี่ยเนี่ยแตกต่างกันจริงหรือไม่ ดังนั้นจึงต้องใช้เครื่องมือทางสถิติที่น่าเชื่อถือ คือการวิเคราะห์ความแปรปรวนหรือ ANOVA ต่อไปเรามาดูวิธีการใช้โปรแกรม เอส พี เอส เอส เพื่อทำ ANOVA กันค่ะ
One Way ANOVA หรือการวิเคราะห์ความแปรปรวนแบบทางเดียว เมื่อเข้าโปรแกรม เอส พี เอส เอส แล้วเข้าเมนู Analysis เลือก Compare Means แล้วคลิก One Way ANOVA สำหรับการวิเคราะห์ตัวแปรอิสระหนึ่งตัว เมื่อแสดงหน้าจอคำสั่ง One Way ANOVA เลือกตัวแปรคำสั่งคะแนนก่อนเรียนและหลังเรียน กดลูกศรเข้าไปในช่อง Dependent List จากนั้นเลือกตัวแปรคำสั่งระดับการศึกษา Education กดลูกศรเข้าไปในช่อง Factor แล้วกดเลือกปุ่ม Option และเมื่อแสดงหน้าจอ Option เลือกการตั้งค่า Statistics ต่อด้วย Descriptive และ Homogeneity of Variance Test ต่อด้วยการตั้งค่า Missing Value และ Exclude Case Analysis by Analysis จากนั้นกด Continue จากนั้นเลือกปุ่ม Post Hoc Multiple Comparison ต่อด้วยการตั้งค่า Equivariance Assume จากนั้นกด แอล เอส ดี และ Continue เมื่อเลือกคำสั่งเสร็จแล้วให้กดโอเคไปที่หน้าคำสั่ง One Way ANOVA
คำอธิบายผลลัพธ์ จากสมมติฐานการวิจัย นักศึกษาที่มีระดับการศึกษาแตกต่างกัน จะมีคะแนนเฉลี่ยก่อนเรียนและหลังเรียนที่แตกต่างกัน การทดสอบว่าความแปรปรวนของประชากรตั้งแต่ สอง ประชากรขึ้นไปเท่ากันหรือไม่ โดยสถิติทดสอบของ Levene Test พบว่ามีค่าคะแนนก่อนเรียนเท่ากับ สองจุดหกเก้าสาม และค่าคะแนนหลังเรียนเท่ากับ ศูนย์จุดหกหนึ่งสาม และซิกคะแนนก่อนเรียนเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์ห้าศูนย์ คะแนนหลังเรียนเท่ากับ ศูนย์จุดหกศูนย์แปด P-value มากกว่า ศูนย์จุดศูนย์ห้า จึงตัดสินใจยอมรับสมมติฐานหลัก สรุปได้ว่าความแปรปรวนของประชากรทุกกลุ่มเท่ากัน ค่าสถิติทดสอบ F คะแนนก่อนเรียนเท่ากับ ศูนย์จุดสี่ศูนย์หก คะแนนหลังเรียนเท่ากับ หนึ่งจุดสามสี่ศูนย์ และซิกคะแนนก่อนเรียนเท่ากับ ศูนย์จุดเจ็ดสี่เก้า ซิกคะแนนหลังเรียนเท่ากับ ศูนย์จุดสองหกหก P-value มากกว่า ศูนย์จุดศูนย์ห้า ดังนั้นจึงตัดสินใจยอมรับสมมติฐานหลัก สรุปผลได้ว่าคะแนนก่อนเรียนและคะแนนหลังเรียนของนักศึกษาในทุกระดับการศึกษาไม่แตกต่างกัน และนี่คือคำอธิบายผลลัพธ์ของการวิเคราะห์ความแปรปรวนแบบทางเดียว One Way ANOVA สมมติฐานการวิจัย คะแนนก่อนเรียนและคะแนนหลังเรียนของนักศึกษาในทุกระดับการศึกษา ขอบคุณค่ะ